สวัสดีค่ะ เจี๊ยบช่องสงสัยจังค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อี พี นี้เจี๊ยบจะมาทำรีวิวเปรียบเทียบนี่เลยค่ะ ชากุหลาบตรามังกรบินกับตรามือค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าทั้งสองยี่ห้อนี้เนี่ยเขาจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
แพ็กเกจของชากุหลาบทั้งสองยี่ห้อนี้ เขามาในรูปแบบซองซิป ซึ่งทำให้สะดวกต่อการใช้งานและการจัดเก็บเลยค่ะ รูปแบบและสีสันก็มีความมุ้งมิ้งน่ารักเชียว เราลองมาดูแบบใกล้ๆทีละยี่ห้อเลยนะคะ ยี่ห้อแรกเป็นของมังกรบินค่ะ ชากุหลาบตรามังกรบิน ซีรีส์ The Edible Flower Garden ไม่ทำให้ระบาย เรามาดูส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณของเขากันนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณ ชาแดง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกกุหลาบ สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สีสังเคราะห์ แต่งกลิ่นสังเคราะห์ ในส่วนของวิธีการชงและอัตราส่วนที่เขาแนะนำมา ตรงนี้เจี๊ยบขออนุญาตอ่านข้ามไปเลยนะคะ เพราะวันนี้เราจะไม่ได้ชงตามอัตราส่วนที่เขาแนะนำมาอย่างแน่นอนค่ะ ถุงนี้น้ำหนักสุทธิ หนึ่งร้อย กรัม ราคา เก้าสิบห้า บาท ยี่ห้อที่สองเป็นของชาตรามือค่ะ ชาอู่หลงผสมกลีบดอกกุหลาบปรุงสำเร็จชนิดผง ตราชาตรามือ ส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณ ใบชาอู่หลงบดละเอียด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลีบดอกกุหลาบอบแห้ง เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สีสังเคราะห์ แต่งกลิ่นเรียนธรรมชาติ ถุงนี้น้ำหนักสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ราคาสินค้าแต่ละตัวอาจต่างกันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น ร้านค้าและพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่นะคะ เรามาตวงผงชาเอาไว้สำหรับทำเมนูกันค่ะ ยี่ห้อแรกเป็นของตรามังกรบิน ของมังกรบิน นอกจากแพ็กเกจด้านนอกที่เป็นซองซิปแล้ว พอเปิดเข้าไปด้านในเขาก็ยังมีซองพลาสติกซีลห่อผงชาไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะ ขนาดเจี๊ยบยังไม่ได้ตัดถุงด้านในนะคะ แค่เปิดถุงซองซิปด้านนอกกลิ่นกุหลาบคือตีขึ้นมาเลยค่ะ หอมมาก ในหนึ่งเมนูเจี๊ยบจะใช้ผงชากุหลาบอยู่ที่สองช้อนชาพูนๆแบบนี้ค่ะ หรือเอาเป็นเมนูละเจ็ดกรัมแล้วกันเนาะ จะได้จำง่ายๆ วันนี้เจี๊ยบจะทำทั้งหมดสองเมนู ฉะนั้นเจี๊ยบก็เลยจะตวงผงชาทั้งสองยี่ห้อเอาไว้ที่สิบสี่กรัมนะคะ ยี่ห้อที่สองเป็นของชาตรามือค่ะ ของชาตรามือเขาจะเป็นซองซิปชั้นเดียวนะคะ จะไม่ได้มีซองพลาสติกห่อชาไว้ด้านในอีกชั้นค่ะ พอเปิดซองออกมาเราก็จะได้กลิ่นกุหลาบหอมๆอ่อนๆลอยขึ้นมาเบาๆค่ะ ตัวนี้เจี๊ยบก็ตวงไว้ที่สิบสี่กรัมเหมือนกันค่ะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นผงชากุหลาบของตรามังกรบิน ด้านขวาเป็นผงชากุหลาบของชาตรามือค่ะ ผงชากุหลาบของตรามังกรบินเขาจะมีลักษณะเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ สีเขาจะออกเขียวๆ แล้วก็มีกลีบกุหลาบเป็นสีชมพูชมพูปนอยู่ค่ะ ส่วนของชาตรามือ ผงชาเขาจะดูชิ้นเล็กกว่าของตรามังกรบินนิดนึงนะคะ สีจะเข้มคล้ำกว่า แล้วก็เหมือนว่ากลีบกุหลาบที่ผสมอยู่ในผงชาจะเยอะกว่าของตรามังกรบินด้วยค่ะ เมื่อเราตวงผงชาไว้ได้แบบนี้แล้ว เจี๊ยบจะเทน้ำร้อนลงไปปริมาณแก้วละ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร โดยจะราดลงไปให้ทั่วๆผงชาเลยนะคะ จากนั้นเจี๊ยบจะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนผงชากับน้ำร้อนค่ะ แล้วก็จะแช่ชาพักไว้ สาม นาที วิธีนี้เป็นวิธีการสกัดน้ำชาโดยที่เราไม่ต้องชักชาไปมาผ่านถุงกรองนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีก้านตีฟอง เพื่อนๆจะใช้วิธีการชักชาไปมาผ่านถุงกรอง สี่ถึงห้า รอบ แล้วค่อยแช่ชาพักไว้ก็ได้ค่ะ วิธีนี้เราก็จะได้น้ำชาที่เข้มข้นเหมือนกันค่ะ ยิ่งเราแช่ชานานชาเขาก็จะยิ่งเข้มขึ้นนะคะ เมื่อชาของเราครบเวลาแล้ว เราก็มาบีบสกัดน้ำชาได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เจี๊ยบจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ น้ำชาที่เราสกัดได้จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ทางฝั่งซ้ายที่เป็นของตรามังกรบิน สีน้ำชาเขาจะดูอ่อนกว่าของชาตรามือนะคะ ส่วนทางฝั่งขวาที่เป็นของชาตรามือ สีเขาจะดูคล้ำๆและเข้มกว่าฝั่งที่เป็นของตรามังกรบินค่ะ เรามาประกอบร่างเมนูของเรากันเลยนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะทำทั้งหมด สอง เมนูค่ะ แก้วที่ใช้เป็นขนาด สิบหก ออนซ์ทั้งสองเมนูเลยนะคะ เมนูแรกเจี๊ยบจะทำเหมือนชาดำเย็นเลยนะคะ เป็นเมนูชาใสง่ายๆ เพื่อที่เราจะได้ชิมรสชาติและสัมผัสกับกลิ่นของเขาได้แบบเต็มๆเลยค่ะ ขั้นแรกเจี๊ยบจะใส่น้ำเชื่อมลงไปในแก้วทางฝั่งซ้ายและขวา ปริมาณแก้วละ สามสิบ มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำเปล่า ปริมาณแก้วละ สามสิบ มิลลิลิตร จากนั้นก็ตามด้วยน้ำชากุหลาบที่สกัดไว้ปริมาณแก้วละ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เสร็จแล้วก็พักเขาไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำเมนูที่สองกันค่ะ เมนูที่สองเป็นเมนูชานมกุหลาบนะคะ ขั้นแรกเจี๊ยบจะใส่นมผสมลงไปในแก้วที่อยู่ตรงกลางทั้งสองใบ ปริมาณแก้วละ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำนมผสมไว้ อัตราส่วนนมของเราคือ นมข้นหวาน สามสิบห้า มิลลิลิตร บวกกับนมข้นจืด สามสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ หรือเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีการเตรียมนมผสมได้ใน อี พี ที่หนึ่ง และ อี พี ที่สอง ของเจี๊ยบได้เลยนะคะ เมื่อเราใส่นมผสมลงไปครบทั้งสองแก้วแล้ว เจี๊ยบจะใส่น้ำชากุหลาบที่สกัดเอาไว้ลงไปปริมาณแก้วละ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วเจี๊ยบจะใช้ก้านตีฟองมาช่วยคนให้ส่วนผสมทุกแก้วของเราเข้ากันดี จากนั้นเราก็เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วได้เลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สีสันมุ้งมิ้งน่ารักมาก เห็นแล้วรู้สึกคอแห้งขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะ เจี๊ยบขออนุญาตเริ่มชิมจากแก้วที่เป็นชาใสก่อนนะคะ แก้วแรกเป็นของตรามังกรบินค่ะ แก้วนี้สีเขาจะออกแดงๆหน่อยค่ะ แต่ว่าก็จะไม่ได้แดงจนน่ากลัวนะคะ ส่วนกลิ่นและรสชาติเขาก็จะหวานหวานหอมหอมหอมกลิ่นกุหลาบชัดเจนมากค่ะ หลังจากที่ดื่มเข้าไปแล้วกลิ่นกุหลาบเขาจะอวนอยู่ในลำคอเลย แก้วนี้ชาเขาจะไม่ได้เข้มมากนะคะ จะเป็นฟีลแบบดื่มง่ายๆสบายๆหอมๆประมาณนั้นค่ะ มาชิมแก้วที่เป็นชาใสของชาตรามือกันบ้างนะคะ แก้วนี้สีเขาจะออกแดงๆคล้ำๆกว่าแก้วแรกหน่อยค่ะ ส่วนกลิ่นและรสชาติเนี่ยจะหวานๆหอมๆ ความชาเขาจะเข้มกว่าแก้วแรกค่ะ แล้วก็มีความฝาดชานิดๆ หลังจากที่ดื่มเข้าไปแล้ว ความรู้สึกแรกจะรู้สึกได้ถึงความชาขึ้นมาก่อน แล้วความหอมๆของกุหลาบก็จะตามขึ้นมาติดๆเลยค่ะ เขาจะหอมๆเบาๆฟุ้งๆอยู่ในปากอะค่ะ ทีนี้เราลองมาชิมตัวที่เป็นชานมกุหลาบกันบ้างนะคะ เจี๊ยบขออนุญาตชิมจากแก้วทางฝั่งซ้ายที่เป็นของตรามังกรบินก่อนนะคะ ชานมกุหลาบของตรามังกรบินแก้วนี้สีเขาจะออกเป็นสีชมพู แล้วก็มีความสีคล้ำๆของชานิดนึงค่ะ ส่วนกลิ่นและรสชาติ แก้วนี้เขาจะไปทางหวานมันค่ะ พอดื่มเข้าไปแล้วกลิ่นนมจะนำขึ้นมาก่อน แล้วก็จะตามติดมาด้วยกลิ่นกุหลาบ แก้วนี้ชาเขาจะไม่ได้เข้มมากนะคะ ความกุหลาบเขาจะนำชาค่ะ หลังจากที่ดื่มเข้าไปแล้วสักพักเราก็จะยังคงรู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมๆของกุหลาบ ที่ยังคงอวนอยู่ในลำคอเราอยู่เลยค่ะ มาต่อกันที่แก้วที่เป็นชากุหลาบของชาตรามือกันต่อเลยนะคะ แก้วนี้สีเขาจะออกเป็นสีส้มโอนโรส ครึ้มๆหน่อยค่ะ ความครึ้มนี้น่าจะมาจากสีของใบชานะคะ ส่วนเรื่องกลิ่นแล้วก็รสชาติ แก้วนี้เขาก็จะมีความหวานมัน แต่จะไม่มันเท่าของตรามังกรบินนะคะ ตัวชามีความเข้มสู้นมได้ดีเลย แก้วนี้ชาเขาจะนำนมอยู่นิดนึงค่ะ พอดื่มเข้าไปแล้วจะรู้สึกได้ถึงความชาขึ้นมาก่อน จากนั้นก็จะตามมาด้วยกลิ่นหอมๆของกุหลาบแล้วก็นมค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะคะ
ค่ะ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบชากุหลาบทั้งสองยี่ห้อค่ะ เจี๊ยบหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปทดลองทำดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาแชร์กับเจี๊ยบได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเจี๊ยบด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้เจี๊ยบไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ